5 ไอเทมสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ไอเทมชิ้นแรกครับก็คือ แพ็ก Sky Make ฮะ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับผม ใครที่ชอบทรงผมเสื้อผ้าหรือว่าชุดเนี่ยก็สามารถเก็บตังค์ไว้รอได้เลยครับผม สัปดาห์นี้เข้าแน่นอนฮะ สุดต่อมาครับก็คือแพ็ก Step Pet Cap ครับผมอ่านไม่ผิดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับผม ใครที่ชอบผ้าปิดปากทรงผมหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็สามารถเก็บตังค์ไว้รอได้เลยนะครับส่วนไอเทมที่ 3 ครับผมก็จะเป็น skin มีดนะฮะ ย้ำว่า skin มีดนะครับผมนี่ครับก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะฮะ นี่ออร่าเป็นแบบว่าเจ็ดสีสายลุงสายลุงอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ใครที่ชอบ skin มีดหน้าตาแบบนี้เนี่ยก็สามารถเก็บตังค์ไว้รอได้อีกเช่นเคยครับและต่อมาครับผมก็จะเป็น skin ปืนตัวนี้ครับก็จะเข้าในเซิร์ฟไทยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเคยมาขายแล้วรอบนี้ก็น่าจะกลับมาให้สุ่มกันอีกรอบนะครับผมก็จะเป็น skin ปืน MP5 นะครับ status ก็จะประมาณว่าอัตราการยิงบวก2 magazine -1แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยบวก1นะครับผมและไอเทมสุดท้ายไอเทมที่ 5 ครับก็จะเป็นหูแมวนะฮะนี่ก็หูแมวตัวนี้ก็ซ่อนหมวกนะครับผมใครที่อยากได้เนี่ยก็ เก็บตังค์ไว้รอได้เลยไม่แน่อาจจะมากิจกรรมฟรีก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะโอเคการรีวิวไอเทมสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ครับผู้ชมครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นปืนประเภท SMG นะฮะหรือว่าคนที่เล่นปืนลูกซองไม่เป็นไม่เก่งหรือว่าไม่คล่องนะครับผมและยังมีผู้เล่นหลายๆท่านเนี่ยที่เจอประสบการณ์เหล่านี้นะครับในสถานการณ์ที่แบบว่าเราเนี่ยเล่นปืนประเภท SMG นะครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับเล่นปืนลูกซองนะครับผมทำให้เราเนี่ยเล่นระยะประชิดยากนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับการที่ฝั่งตรงข้ามเล่นปืนลูกซองยิงระยะชาร์จเนี่ยหรือว่ายิงระยะประชิดเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสตายง่ายนะครับผม แทบจะ 100% ครับการที่เราเล่นปืนประเภท SMG เนี่ยสู้กับปืนประเภทลูกซองระยะประชิดเนี่ยแน่นอนครับว่าปืนประเภทลูกซองเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับซึ่งคลิปนี้ครับผู้ชมก็จะมีวิธีเล่นปืน SMG สู้กับปืนลูกซองนะครับผมและผมก็มี 3 ข้อหลักๆ ง่ายๆเลยนะครับที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมกันครับเริ่มจากวิธีที่1ฮะการที่เราจะสู้ฝั่งตรงข้ามที่เล่นลูกซองนะผมแต่ว่าเราเนี่ยเล่นปืนประเภท MG นะครับผมหรือว่าปืนUP อะไรอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าเราจะเข้าชาร์จกับฝั่งตรงข้ามที่เล่นลูกซองนะครับผมแน่นอนครับว่าการที่เราจะสู้กับฝั่งตรงข้ามที่เล่นลูกซองเนี่ยเราต้องรักษาระยะห่างนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการที่เรารักษาระยะห่างเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยยิงเรายากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตายได้ยากขึ้นไปด้วยนะฮะถ้าหากว่าเป็นการยิงระยะประชิดหรือว่าระยะชาร์จใกล้ๆเนี่ยแน่นอนครับผมว่าการที่ฝั่งตรงข้ามเล่นลูกซองเนี่ยแล้วเราเล่นปืนประเภท MG เนี่ยเราก็ต้องเสียเปรียบแน่นอนฮะหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเล่นปืนประเภทแม็กเซเว่นแล้วกันครับแน่นอนครับว่าถ้าหากคู่ต่อสู้เนี่ยเล่นปืนประเภทลูกซองนะครับผมแล้วเล่นระยะประชิดนะครับเราจะเสียเปรียบอย่างแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นครับวิธีการชนะเนี่ยเราก็แค่เล่นห่างๆจากคู่ต่อสู้ที่ถือปืนลูกซองนะครับผม สำหรับวิธีที่1เนี่ยก็จะง่ายๆพื้นฐานแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ใครที่ไม่รู้ว่าวิธีชนะลูกซองเล่นยังไงเจอคู่ต่อสู้เล่นลูกซองแล้วเราแพ้ตลอดเนี่ยเล่นยังไงนะครับผมก็ใช้วิธีนี้ได้ครับและอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบเล่นปืนประเภท MG หรือว่าเล่นปืนลูกซองไม่เก่งไม่คล่องนะครับต่อมาคือวิธีที่2ครับสำหรับวิธีที่2นะครับก็คือการแก้ทางลูกซองยาวลูกซองสเปซซองควงซองแมสเซเว่นแล้วก็ซองชาร์จนะครับผมซึ่งวิธีที่2นะครับก็จะเน้นไปทางด้านของการเล่น snap เล่นเหลี่ยมเล่นเชิงเล่นจังหวะเข้าจังหวะออกตามประสบการณ์ของตัวเองนะครับผมซึ่งวิธีที่2เนี่ยก็เอาง่ายเลยคือหาจังหวะเล่นกับคนที่เล่นลูกซองนะครับผมเมื่อเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นปืนอะไรเราจะได้หาวิธีแก้ทางได้ถูกนะครับก็เอาง่ายเลยครับคือหามุมเหลี่ยม snap ยิงแค่นั้นเองครับง่ายๆเลย ทำแบบนี้เลยครับง่ายๆได้แทบทุกที่ฮะ มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดแล้วก็ให้เข้าใจง่ายมากขึ้นฮะกับผู้ที่ไม่ชอบเล่นปืนลูกซองเนาะซึ่งตัวอย่างคลิปนี้ครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยถือลูกซองใช่ไหมถ้าเราเล่นปืนกลชาร์จเนี่ยแล้วเราสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะผมอ่ะให้เราเนี่ยหนีไปก่อนครับหาจังหวะก่อนฮะแล้วมาหามุมที่คิดว่าเราเนี่ยดักยิงได้ snap ได้หรือว่าเล่นเหลี่ยมได้นะครับผมอ่ะตรงนี้เล่นได้ก็รอดักยิงคู่ต่อสู้เท่านั้นเองครับ เนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมสำหรับวิธีที่2เนี่ยผมก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่งงกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะเพียงแค่เราเนี่ยเล่นเหลี่ยมเล่น snap หรือว่าเล่นเชิงกับคู่ต่อสู้เป็นเนี่ยเราก็สามารถที่จะสู้กับฝั่งตรงข้ามที่เล่นลูกซองได้แล้วนะครับผม วิธีที่3ครับสุดท้ายแล้ว ซึ่งวิธีที่3นะครับผมก็จะเกี่ยวกับ skill ตัวละครนะฮะและผมเนี่ยจะโฟกัสเรื่อง skill กดเป็นหลักนะครับ skill ตัวแรกครับผมก็คือ skill ของตัวละครเซนครับคลิปตัวอย่างนี้ครับผมใช้ UMP นะฮะคุณผู้ชมตอนเราเข้าหาคู่ต่อสู้ที่ถือลูกซองนะครับผมให้เรากด skill ก่อนนะฮะเพื่อที่จะ เพิ่ม HP นะครับผมจากปกติ200ก็จะกลายเป็น280 HP นะฮะเพียงเท่านี้ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะคู่ต่อสู้ที่ถือลูกซองได้แล้วครับ skill ต่อมาครับผมคือ skill ของตัวละครโครโนฮะและในเคสตัวอย่างนี้ครับผมก็ใช้ปืน MP40 สู้กับลูกซองนะครับซึ่งการใช้ skill โคโนสู้กับลูกซองนะครับผมต้องใช้จังหวะในการต่อสู้นะครับหรือจะพูดง่ายๆเลยคือจังหวะในการโดดเข้าชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ครับนี่คือจังหวะในการกระโดดเข้าชาร์จนะครับผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยผมมีตัวอย่าง skill โคโนหลายช็อตหลายฉากมากครับเพราะว่าภาคหลังเล่นโคโนบ่อยมากฮะ มันก็สามารถแก้ทางลูกซองได้หลายรูปแบบนะครับผมขนาดผมใช้ MP5 ก็ยังชนะลูกซองได้เลยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ต่อมาก็ skill ของหงอคงนั่นเองครับ คือผมเนี่ยไม่มีตัวอย่างของหงอคงนะฮะ แต่ว่า part หน้าเนี่ยผมจะทำคลิป skill ที่สามารถแก้ทางลูกซองได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับ และสุดท้ายครับก็คือ skill ของสเตฟฟี่นั่นเองครับคุณผู้ชมอาจจะงงใช่ไหมครับว่าเอ้ยทำไมถึงเป็น skill ของสเตฟฟี่นะฮะ คุณผู้ชมลองสังเกตที่คำนี้ครับ นี่ครับ skill ของเขาเนี่ยได้เขียนว่าและลด damage ที่ได้รับจากการยิง 10% นะครับผม เป็นระยะเวลา 10 วินาที ซึ่งเอาง่ายเลยคือ skill ของสเตฟฟี่เนี่ยก็สามารถลด damage จากคู่ต่อสู้ได้เช่นกันนะครับ และสุดท้ายผมก็ขอจบคลิปด้วย skill ของสเตฟฟี่แล้วกันฮะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้มีประโยชน์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
หายไปแล้วไม่รู้หายไปไหน
ไม่รู้มันจะอยู่ไหนดี
มาไว้มาเอายา เดี๋ยวพี่ไปอยู่กับโน้ตก่อน เออสวยวงอยู่กับเรา
อยู่นั่นนะ พี่นั่นแหละ
อะไรนะหม
เราก็ดักมันไปเลยบ้านสามหลังอะจริงแม่งเลย
มีตั๋วอยู่กับฉัน
อุ้ย ฉันโคบเธอไม่ได้ฉันต้องไปหาเธอ
อุ้ย ไปก็ได้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันอยู่คนเดียวก็ได้
ฉันไปหาเธอไม่ได้
ไม่บอมานี่มานี่มาหาพี่เร็วได้ปะ
โอ้ยสันออกไม่
เดี๋ยว
พี่เป็นคนชิดผมนะพี่
ได้
โอ๊ย ของพี่ดีเหรอ
พี่เป็นตัวชิดผมแล้ว
เฮ้ยหมวย
เออโอเค
เออ ไม่รู้ บาเลตอยู่ไหนอันนั้นอยู่ไหนไม่รู้เลยยิงฉันไปหมด
อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป
เนี่ย ดึงดึงดึง
อย่าออกอย่าออกนะห้ามออก อย่าออกโน้ตอย่าออกอย่าออก
พี่มาพี่มา
เฮ้ย
นานาเธอต้องรอดนะข้างหลังมา ข้างหลัง
พี่แม่งไม่มีหาอะไรเลยมีแต่ไอ้นี่
โอ๊ย
มันอีลากอีเรือมา
ตึงจริงพี่ตึงจริงจริงตึงจริงจริง
ตึงไหมชอบไหมชอบเดชอบอะเด
ชอบพี่ชอบชอบชอบ
พี่บีมค่ะไอโวน่ะ
แต่อย่าเจอกันดีกว่าเดี๋ยวผมลด
ล้มล้มล้ม
ดาวไหมคะ
นะพี่
ดาวดาวดาว ไอ้บ้านนี่มีไอ้วอลไหมมีนะนะมาเอาของนี้มาเอาของนี้
อ๋อ
โน้ตโน้ตอย่าออกไปนะห้ามออกออกนะอย่าออกอย่าออก
อืม
ยิงได้แต่อย่าออก ตั้งไอ้วอลปิดบ้านไว้ก่อนไม่ให้ใครเข้าแล้วจังหวะนี้ดักหน้าต่างพอ โน่นโน้ตมันอยู่โน้นมันอยู่โน้นโน้นป๊อปโน้ตโน้ต เฮ้ยมันไปตรงกลางแล้วว่าไปเอ้ยนั่นไงนั่นไงเอ้ยเราเข้าได้ป่ะเราเข้าได้ป่ะเพราะว่ามันวิ่งไปตรงกลางแล้ว
พี่บีม ในห้องน้ำเล็กมันมีตัวไม่ใช่หรอ
จริงเหรอคะ
เนี่ย
ไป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 แล้วไป เข้ามาเข้านี้ เพราะว่าไอ้นั่นมันไปสนใจโอ้นี่ไง ตายไหม
หลังพี่
ดาวไว้อ่ะ
ไม่ตาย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  ตั้งไอ้วอเข้าวง เออสวยวงอยู่กับเราสวยสวยสวยสามตัว สามสามเหลือสามแต่ไม่รู้อยู่ไหน
อ้าว
ไอ้วอนั่นไงล้มไปหนึ่งแล้วสวย
ตาม
โน้ตตู้ชุบปะ
อยู่ข้างหน้าแล้วแหละ มันแคมป์เฮ้ยตัวลงมาใหม่ไอ้
โอ้ย มัน
โน้ตโน้ต
บัวขาว
อ๋อเหรอ มันตัวลงมาหมดเลย
พี่ดิมลงใหม่ไอ้บัวขาว
พี่ดีม ข้างหลังสามตัวเลยอ่ะที่มันลง
โอ้โห
สามตัวนะ
หลังมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยจะมาจุ้งอะไรกับผม
ไอ้ท่อ เขา โอ้ย
อย่า
ตาย
เอาเจ็บเอาเจ็บ
เออเราชนะว่ะ
โอ้ เนี่ยมันเพิ่งทุบเสร็จเอง
ไอ้บ้า